เสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับสาวกนิสสันจัดมาเลยคันนี้ หนึ่งจุดสอง ตัว Almera E Sportech นะคะใครสนใจนะคะอยากได้รถราคาดีๆฟรีดาวน์แล้วประหยัดน้ำมันสุดๆก็คือต้องเป็นคันนี้เลยนะคะเพิ่มเติมการตัดสินใจได้ใครต้องการรับรถนะคะใช้รถก่อนปีใหม่รับวันนี้ผ่อนอีกทีมีนาคมปีหน้าต้องรีบจัดเลยนะคะกับตัวนี้นะคะปี สองพันสิบเก้า เลยราคาดีๆเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจนะคะดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้เลยสีดำนะคะมีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้น Almera มาไวไปไวนะถ้าเห็นแล้วชอบแล้วรีบตัดสินใจเลยอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ออกได้ทุกอาชีพไม่ติดปัญหาเรื่องเครดิตแบ็คลิสต์บูโรรีบทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยคันนี้นะคะสามารถฟรีดาวน์ได้ผ่อนยาวๆได้เลยเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเท่านั้นนะคะใครที่สนใจนะคะกำลังอยากได้รถเพิ่มเติมนะคะหรือหารถให้กับพี่ๆน้องๆหรือลูกๆหลานๆนะคะเอาไปไว้ใช้งานดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ต้องจัดเลยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่หลักพันเท่านั้นเองดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ ค่ะพี่ๆค่ะ เจอเจอรถสวยยกทัพเข้ามาเพิ่มเติมเสริมทัพอีกหนึ่งคันกับสาวก Almera นะคะ Almera คันนี้บอกเลยสีดำเจ้าของเดิมดูแลดีมาก ใช้งานน้อยสุดๆไปเลยนะคะ เพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ได้รถปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ เฉลี่ยแล้วนะคะ หนึ่งปีนะคะ ไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลถือว่าใช้งานโคตรน้อยนะคันนี้ สภาพดีมากนะคะ นี่เรามาอัปเดตนะคะ รถเพิ่งเข้ามาค่ะ เป็นสภาพแรกเข้า ราคาดีๆเลยเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆ ใครมองหารถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ได้ต้องจัดเลยคันนี้ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ คุ้มไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ เริ่มต้นนะคะ ผ่อนในเรทประมาณแค่ สี่พัน กว่าๆเท่านั้นเองต่อเดือน ผ่อนยาวสูงสุดค่ะแปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด ปีนั่นเองพี่ๆคะใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องเครดิตแบ็คลิสต์บูโรค่ะ บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ สามารถรับรถกลับบ้านภายใน หนึ่ง วันได้เลยนะคะ ลองติดต่อเข้ามาสอบถามดู หรือใครสะดวกนะคะ เข้ามาดูรถนะคะ เชิญนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ กับที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพมหานครค่ะพี่ๆค่ะ หรือติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์โทรสายด่วนนะคะ ตามที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ หรือนะคะพี่ๆบอกว่าโอ้โหเห็นคลิปและต้องการนะ อยากได้เลยตามหามานานรีบเลยค่ะ สายด่วนเบอร์ส่วนตัวนะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เห็นคลิปตอนไหนเจอคลิปตอนไหนติดต่อได้เลยนะคะ เรียนย้ำอีกทีค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ ค่ะ เบอร์นี้นะคะ เป็นเบอร์เดียวสามารถแอดไลน์ได้ด้วย ติดต่อด่วนๆได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไร อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเครดิตเรามาคุยกันได้เลย หรือถ้าเคยมีปัญหาแล้วค่ะ แต่มีการเคลียร์แล้วนะคะ พี่ๆขาอย่าคิดว่าตัวเองยังซื้อไม่ได้ ลองปรึกษากันเข้ามาก่อนนะคะ แต่คันนี้นะบอกเลยนะ หืม ใครได้ไปนะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามานี่คือยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้น เรามาดูนะคะว่า การที่อ่าบริษัทเพชรยนต์นะคะ รับรถนะคะเข้ามาเพื่อที่จะจำหน่ายต่อให้กับพี่ๆเรารับรถเกรดไหนเข้ามา แต่บอกเลยรถที่นี่เกรด เอ สี่ดาวห้าดาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาอัปเดตดูกันกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้า ในส่วนของตัวไฟนะคะ โคมไฟด้านหน้าให้เห็นแบบชัดๆแบบนี้เลยค่ะ พี่เห็นไหมคะใสมากแต่ขาเนียนกริบเลยนะคะ รอยแตกรอยร้าวไม่ได้ให้ได้เห็นเลยคราบไอน้ำไม่มีเข้ามาแน่นอนนะคะ เบ้านะคะ ไฟนะคะ แท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลี่ยมดูค่ะให้เห็นเลยนะคะ ตัวเหลี่ยมตัวสีตัวคมค่ะโคตรชัดเลยพี่ๆค่ะไม่มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้น นี่คือนะคะ เน้นย้ำนะว่านี่คือสภาพแรกรับเข้านะคะ ในส่วนของการเก็บสีเก็บงานค่ะ มีบ้างเล็กน้อยเนาะตามสภาพการใช้งาน จะบอกว่าไม่ได้เก็บงานไม่ได้เก็บสีเลยเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่นะคะการันตีได้เลยโครงสร้างนะคะ แท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำเข้ามานะคะ พี่ๆสบายใจได้ เครื่องยนต์ไม่มี remap เข้ามานะคะ ไม่มีนะคะ ปรับเอ่อปรับเปลี่ยนหรือว่ายกเครื่องนะคะ หรือว่าเกียร์ไม่เดิม อันนี้เราไม่รับนะคะพี่ๆขา แล้วถัดมาอีกสักนิดนึงค่ะ เรามาดูในส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าค่ะเป็นสีโครเมียมนะคะ มีคิ้วโครเมียมตัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับสีดำด้านค่ะ ไม่แตกไม่หักเลยนะคะ แม้แต่ช่องเดียว โลโก้นิสสันค่ะจัดมาให้แล้วเรียบร้อย ป้ายทะเบียน แปดกไก่ยยักษ์หนึ่งแปดหกสี่ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ในส่วนของไฟตัดหมอกติดมาให้แล้วครบนะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง ตัว E Sportech นะคะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะรีบเลยนะคะ รถราคานี้นะคะ แล้วสภาพแบบนี้นะ อยู่ไม่นานแน่นอน เหลี่ยมสีคมของส่วนฝากระโปรงค่ะนะเห็นไหมคะไม่มีลักยิ้มนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนรอยบุบรอยอ้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตนะคะมีบ้างนะคะ แต่เราจะมีการปรับสภาพเก็บสีเก็บงานให้นะคะ บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะคะ นี่ตัวของซุ้มล้อค่ะ ไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวยางค่ะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ เห็นไหมคะ ดอกยางยังอยู่แบบเหลือๆเลยนะคันนี้นะคะ ตัวยางขอบสิบห้านะ ยาง อาร์ สิบห้า นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กค่ะ ไม่มีรอยเบียดระหว่างฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ทูโทน ปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อย ดิสเบรกยังอยู่แบบเหลือๆเลย ตัวยางปี สองพันสิบเก้า ไม่เป็นไรเจอในคลิปนี้นะคะ ใครนะคะ แจ้งว่านะคะ เจออยู่ในคลิปนี้นะคะ พี่ขาเดี๋ยวจัดให้เลย ยางใหม่ให้สี่เส้นเลยค่ะ เปลี่ยนยางให้สี่เส้นเลยค่ะ พี่ๆขานะคะ อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ แต่ต้องไวหน่อยนะคะ เพราะว่านะคะ พนักงานขายมีถึง สี่สิบ ท่านนะคะ พี่ๆขา แต่รถอะค่ะมีแค่คันเดียวเท่านั้นเองช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะขายดีนะ แล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มค่ะติดมาให้แล้วรอบคันค่ะดูได้เลยนะคะทุกบานรอบคันนะคะความเข้มน่าจะประมาณอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะรอบคันเลยนะคะถือว่าสะดวกสบายนะคะสบายสายตานะคะขับกลางคืนขับกลางวันได้นะคะไม่ร้อนจนเกินไปแล้วก็ไม่มืดจนเกินไปนะคะแล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงค่ะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวติดมาให้ค่ะ แผงประตูค่ะไม่บุบไม่เบี้ยวนะคะรอยลักยิ้มไม่เห็นไม่มีนะคะเหลี่ยมสีคมชัดมากคันนี้เป็นกุญแจแบบรีโมทแล้วนะคะมือเปิดนะคะสีโครเมียมนะอ่า อ้อมเข้ามาด้านในค่ะมาดูในส่วนของนะคะตัวแผงประตูด้านข้างค่ะ เห็นไหมคะ หัวน็อตไม่ขยับค่ะแล้วก็แผงประตูนะด้านในคุมโทนสีดำนะคะด้านบนเป็นสีเบจค่ะนะคะทูโทนเลยคันนี้สวยมากๆนะคะสภาพเดิมนะคะเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลดีนะดูแล้วน่าจะเป็นแฟนบอลนะ ดูแล้วน่าจะเป็นแฟนหงส์นะคันนี้นะคะ แล้วก็แผงประตูค่ะควบคุมนะคะโดยระบบไฟฟ้านะคะพี่ๆค่ะ อ่าแล้วก็เข้ามาด้านในค่ะ นี่นะคะปรับพับกระจกนะคะทุกอย่างแล้วก็เราเปิดประตูทิ้งไว้เนาะจะมีการแจ้งเตือนคอนโซลด้านหน้าค่ะสะอาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาบิดกุญแจเปิดเลยแล้วกันเรามาดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่านะคะในส่วนของตัวเลขไมล์ค่ะปิดประตูเข้ามาค่ะ ปึ้มนะคะ ในส่วนของตัวเลขไมล์ค่ะพี่ๆค่ะ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรค่ะนะคะชัดเจนนะคะไมล์มายังไงเราให้อย่างนั้นนะพี่ๆค่ะแล้วก็ตัวแอร์เรามาลอง ลมแรงมากนะคะแอร์เย็นลมแรงนะคะไม่หักเลยไม่แตกไม่หักเลยแม้แต่ช่องแต่ร่องรอยเดียวนะคะการใช้งานนะคะในส่วนของนะคะเครื่องเสียงเป็นแบบระบบ ซี ดี นะคะเป็นแบบระบบ ซี ดี นะคะพี่ๆค่ะแล้วก็คันนี้พวงมาลัยหุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยจ้ะเป็นแบบสามก้านเนาะนะคะกุญแจ นะคะกุญแจเป็นแบบรีโมทแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้จ้ะเบรกมือนะคะเป็นก้านจับนะคะยังดึงนะคะตัวเบรกนะ เบาะค่ะเจ้าของเดิมนี่ หุ้มแบบว่าโอ้โหซูเปอร์แมนมาให้ทั้งคันเลยนะคะสวยมากนะคะแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราปรับสภาพนะเดี๋ยวเราจะเอาเบาะออกไปสปานะแล้วก็ทำให้อยู่ในสภาพเดิมนะคะแสดงว่าเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ถ้าเจ้าของเดิมหุ้มเบาะมาให้แบบนี้สันนิษฐานได้เลยว่าเบาะด้านในนะคะเบาะด้านในเนี่ย ไม่เปื้อนแน่นอนนะคะไม่เปื้อนไม่ช้ำแน่นอนค่ะพี่พี่ผานี่มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าเริ่มจากตัวแผงของประตูค่ะเห็นไหมคะ สวยจึ้งขนาดนี้สะอาดสะอ้านมากเลยนะเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลรถดีเลยนะคะ สวยมากค่ะ อย่าลืมทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้นะอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ออกได้ทุกอาชีพนะคะนะคะใครมีเครดิตผ่อนอะไรอยู่ลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะคะพี่ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะหรือถ้าสนใจนะคะตัวเองนะคะยังมีปัญหาเรื่องนี้ถ้ามีคนซื้อแทนได้หรือคนในครอบครัวสามารถซื้อได้นะคะลองทักเข้ามาเพราะว่านะคะอยากให้พี่ๆนะคะสามารถฟรีดาวน์ได้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยค่ะสามจุดนะ อ่าสเกิร์ตนะคะ รอบคันนี่เป็นยาง บีควิกด้วยนะเส้นไลฟ้าใช้งานได้ปกติเลยเครื่องนะสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าเครื่องจะไม่เดิมนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ เช็คประวัติได้ทุกคันนะคะ รถที่บริษัทเพชรยนต์เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบทักเข้ามาสอบถามข้อมูลนะคะ ดูเลขเครื่องเลขตัวถังนะคะ ดูในส่วนของเครื่องยนต์ได้ทั้งหมดเลยนะคะอย่าลืมนะทักแชท add ไลน์เข้ามา ถ้าชอบรถคันนี้แล้วรบกวนกดติดตามช่องไว้แล้วทักแชทหรือว่าติดต่อสายด่วนเข้ามาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจโทรได้ตลอดนะคะ ทักแชท add ไลน์เข้ามาโทรด่วนเข้ามานะคะ ติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมทักเข้ามานะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ให้ด้วย ไวๆหน่อยนะ มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ สี่พัน ต้องรีบจัดค่ะ สวัสดีค่ะ